สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีมือใหม่หัดปลูกต้นทุเรียน สวัสดีคนรักในการปลูกต้นทุเรียน ในวันนี้ก็จะมาอัปเดต จะพามาดูต้นทุเรียนแบบเสียบข้าง ผ่านการเสียบข้างนะครับทุกคน ก็คือจะพามาดูการเจริญเติบโต ของต้นทุเรียนที่ได้ทำการเสียบข้าง ซึ่งต้นนี้จากคลิปที่แล้วก็ได้ทำคลิป แต่ว่าคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตอีกนะครับ ก็คือ ยอด ของต้นพันธุ์ทุเรียนที่เสียบข้าง ก็คือ โตเร็วมากๆ ยอดโตเร็ว แตกกิ่งก้านดีมากๆนะครับ ซึ่งต้นนี้ก็ จะเป็น ต้น ที่ปลูกไว้นะครับ ก็คือ จะปลูกต้นเสียบยอด จะเป็นรอยต่อนะครับทุกคน ก็คือนี่เลยก็คือรอยต่อ ที่ผ่านการเสียบยอด ก็คือ จะทำการเสียบยอดแล้วก็นำไปปลูกและที่นี้นะครับ ก็คือเมื่อต้นทุเรียนโตพอประมาณ แล้วผมก็อยากจะเปลี่ยน นะครับ ก็คืออยากจะเปลี่ยนสายพันธุ์อีก ก็คือจะทำการเสียบยอด รวมกันเป็นการเสียบยอดสองครั้งนะครับ ก็คือ เสียบยอดครั้งที่หนึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ ข้างล่างนี่จะเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ แล้วก็ข้างบน เสียบยอดก็จะเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ ก็รวมกัน จะได้สองสายพันธุ์ในต้นเดียวนั่นเอง ก็คือมาอัปเดต สำหรับใครที่ปลูกต้นทุเรียน อยากจะลองนะครับ ก็คืออยากจะลองเสียบข้าง แนะนำเลยวิธีนี้เสียบข้าง เมื่อต้นทุเรียนติดนะครับ จะทำให้ต้นทุเรียนของเรา โตเร็ว สังเกตดูนะครับ ยอดแตกตลอด ก็คือยอดที่เปลี่ยนต้นนี้ก็จะเป็น น้ำดำนะครับ ก็คือช่วงนี้น้ำดำมาแรงมากๆ ผมก็จะทำการเปลี่ยน เป็นน้ำดำ ก็จะได้ข้างล่างก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ แล้วก็ข้างบนจะได้อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ให้ทุกคนดูแตกยอดดีมาก ลักษณะของต้นพันธุ์น้ำดำ กิ่งของเขานะครับ ก็คือ ช่วงแรกๆที่ปลูกกิ่งของเขา จะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับทุกคน โดย จะเป็นประมาณนี้นะครับ จำเป็นต้อง นำเชือกมาผูกไว้ เพื่อยึดต้นแบบนี้นะครับ จะเป็นสายพันธุ์น้ำดำมาแรง ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่อยากจะปลูกพื้นบ้านก่อนแล้วก็ค่อยมาเสียบข้าง ก็แนะนำนะครับ โตเร็วเหมือนกัน ก็ลองไปทำดูสำหรับคนที่ชอบในการปลูกต้นทุเรียน ก็คือช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าฝนก็เหมาะนะครับ กับการใส่ฝุ่นต้นทุเรียนช่วงหน้าฝน จะทำให้ต้นทุเรียนโตเร็วนะครับ ทุกคนก็คือก็ประมาณนี้ในคลิปนี้ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ